ว่า
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ FC ทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะผมตักนะก็วันนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางเข้าป่ามากับจินดา2 คนนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม
ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะพาพี่ๆทุกคนมาดู
ชนเผ่าดำนะครับผม
ชนเผ่าดำนะก็อยู่ใกล้ๆน้องคนป่านะทุกคนใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
ก็ ตอนนี้เราสงสัยนะว่าไม่รู้ว่าลุงคนนั้นใช่พ่อของ
พ่อของน้องคนป่าหรือเปล่านะเพราะว่า
สงสัยอยู่ก็มีพี่ๆ FC คนสงสัยเหมือนกัน
ใช่ครับผม
วันนี้เราก็เลยจะกลับมาพิสูจน์นะทุกคนว่าใช่พ่อน้องหรือเปล่านะ
ใช่
ก็วันนี้เราก็มาแค่2คนนะน้องมอสก็ไม่ได้มาทุกคนก็ เรามานี่ก็เย็นแล้วก็เลยไม่ให้น้องมอสมาดีกว่ารู้สึกว่าจะ เป็นอันตรายก็ถ้าเจออันตรายแบบบ่อยๆก็กลัวพี่ FC จะ โมโหได้นะก็เลย
ใช่ครับผม
รอบนี้เราก็เลยไม่พาน้องมอสมานะ
ครับแล้วก็
ก็
ที่เรามาเนี่ยช่วงเย็นหน่อยนะครับทุกคนเราก็ทำไร่เพิ่งจะเสร็จกลับมานะ
ใช่ครับผม ใช่ผมก็วันนี้ก็ลงไร่ทั้งวันเลย
ใช่
แทบจะไม่ถ่ายคลิปเลยก็ว่างทีก็ตอนเย็นละก็เลยชวนกันมาหาชนเผ่าดำว่าจะเจอหรือเปล่า
ดูชนเผ่าดำ ครับผม
ก็โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่าก็ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ตามไว้ผมกับน้องจินดานะครับผม
ครับผม
โอเคเราไปกันเลย
ไปทุกคน
ไปนะครับ
ก็ตอนนี้เราเดินทางมาครึ่งทางนะ
ใช่ครับ
ก็ไกลพอสมควรนะพี่ตั๊ก
ไม่รู้ว่าเราจะกลับต้องเดินแล้วเสร็จแล้วเราต้องรีบกลับยังไง
ใช่
ก็เรามาแป๊บเดียว
ตอนนี้เราพกมีดอาคมมาคนละเล่มนะพี่ตั๊ก
ใช่ครับผม
เราไม่มีพลาดนะ
ก็ป้องกันตัวกันนะพอมันมืดอย่างเงี้ยเราไม่รู้จะเจออะไรบ้าง
กบร้อง
กบร้องดังมากเลย
มาครั้งแรกหรือเปล่าพี่
ที่นี่มา2 ครั้งละที่เนี้ยแต่ว่ายังไม่เคยเจอชนเผ่าดำที่จินดาบอกเลยนะ นี่ก็เป็นครั้งแรกกับผมกันที่จะเจอเขา ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันอีกทีนึง
เราไปดูแล้วครับ นกร้องเต็มเลยทุกคน ร่มรื่นมาก กบด้วยนกด้วย
แต่ว่าในป่าก็ต้องระวังนะจินดา
ใช่ยิ่งตอนมืดนะอันตรายนะพี่ตา
อันตรายรอบด้านเลยต้องบอกทุกคนว่าอันตรายจริงๆนะทุกคน ก็บางครั้งก็ เข้าป่ามาในไทยพี่ดูก็อาจจะเจอพวก โดนพวกตะขาบกัดบ้างแมงป่องกัดบ้างนะผมยังเคยโดนนะ แล้วเข้าป่าเนี่ยก็อันตรายมากเลย
โอ้น้ำใจมาพี่ตา
น้ำยัง พูดถึงน้ำมันไหลนานมากเลยทุกคน
ใช่
แล้วก็ค่อนข้างที่จะเย็นด้วยนะทุกคนเพราะ ยังไงอะ มันโดนแบบมันไหลผ่านไอ้พวกหินมานะ เนี่ยมันไหลตามซอกเขามา
ดูกบ
นี่ก็นะฝนหยุดไปเป็นเดือนแล้วมั้งนะ
ไปดูกันเลย
ยังตกอยู่เลยนะ
มันเป็นช่วงหน้าหนาว
น้ำยังไหลอยู่นะนี่ก็ช่วงหน้าหนาวทุกคน
ดูกบพี่ตั๊กเผื่อพี่บางคนเขายังไม่เคยเจอกบภูเขากบผู้ เดี๋ยว อยู่ในหลุมหรือเปล่าเนี่ยเงียบแล้ว
ไม่รู้แล้วนะ น่าจะไม่รู้อยู่เฮ้ย
เฮ้ย
ลงไปละ
กระโดดไป
ลงในน้ำละ
นี่
เฮ้ย อยู่ในรูจริงนะน่าจะไม่ได้แล้ว
พี่ตั๊กตัวเบลอเลย
ใช่เหรอ
เดี๋ยวแล้วนี่
ไหน
ยังไม่ใหญ่ตัวยังไม่ใหญ่แล้วเหมือนเป็นลูกอ่ะไปแล้ว
ไปแล้วไปไปยุ่งมันดีกว่า
ไปแล้วพี่ตั๊ก ไป
ไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเดี๋ยวมันจะ มืดซะก่อนนะ เพราะเดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางลงจากเขาอีกนะ ค่อนข้างที่จะอันตรายเลย เพราะการใช้เวลาเดินลงจากเขาก็ต้องบอกก่อนว่า ใช้เวลาเป็นชั่วโมงแล้วก็ที่ตรงนี้ก็ ไม่ใช่หมู่บ้านเรานะทุกคนเราก็มา หมู่บ้านต่างถิ่นนะ แต่ก็ ไม่ได้ไกลจากหมู่บ้านของต่างยังไงไม่ได้ห่างจากหมู่บ้านเท่าไหร่ ก็จากนี้ขึ้นมาก็ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้เอ้ยมันป่องทุกคน มันเข้ารูแล้ว เนี่ยผมถึงบอกว่าเข้าป่าอันตรายมากนะทุกคน เมื่อกี้น่าจะเป็นแมงป่องช้างนะ อยู่ใกล้แมงมุมไหมกินได้ไปไร ฮะ
เดี๋ยวก็
<laughs>
นี่
เจ็บจี๊ด
บึกเลย
เจ็บจี๊ดถึงใจใช่ไหม
เลยระมัดระวังนะ ตรงนี้เริ่มแห้งแล้วพี่ตั๊กปกติน้ำเนี่ยมันจะไหลเยอะกว่านี้
อืม ใช่
เสียงจะว่า เนี่ยที่มาเนี่ยเจอคนป่า คนเผ่า ดำอ่ะเขามาลงน้ำเนี่ย
ฮะ กินได้กินได้ ถุงอะไรอ่ะ คืออะไรกระสอบเหรอ
ของน้องคำสั่งไงเจอเนี่ยที่เอามาให้น้องไง
คนป่าเหรอ ใช่เหรอ เบาๆไม่รู้น้องอยู่ป่ะนะ เดี๋ยวตอนนี้ก่อน ไปทุกคนขออภัยนะ ก็เมื่อกี้ก็ความจำเครื่องมันเต็มนะ
แต่ว่าเสื้อน้องคำสั่งแล้วเห็นพี่ตั๊ก
เอ้ยทุกคนดูดิ
รู้
ใช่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 
แต่ว่าเขา
น้องเอ้ยน้องอยู่ป่ะ
อยู่ตัว
อู้อู้
ตอนที่เราเจอนี่อยู่ไหน ลุงโอ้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 
ไม่รู้เขาพูดภาษาอะไรเราก็เลยแบบอูอาอูอามั่วตัวเลย คือเขาไม่ได้พูดเหมือนเราไงทุกคนเราก็เลย สื่อสารกับเขาไม่ให้รู้เรื่องแล้วนะ
แปลกนะจ๊ะ น้องคนป่าก็ไม่เจอเลย
อืม
ไม่เจอนานมากสองคนเนี้ย แล้วเมื่อวานก็เดินเจอชนเผ่าดำมานี่หรือว่าจะเป็นลูกเขาผมก็ไม่ทราบนะ
แบบตัวดำเมี่ยมเลยเหรอด้วย
อืมตัวดำเมี่ยมเลย
โอ้ยน่ากลัวว่ะ ใช่คนป่ะไม่ดูอ่ะ
จะเป็นคนเหมือนคนป่าพูดจาไม่รู้เรื่องสัก
พูดจาไม่รู้เรื่องเลย
เหมือนกับไม่ใช่
น่ากลัวว่ะ
ชนเผ่าแบบเรา
นี่อะไรเสื้อผ้าที่เอามาให้น้องเหรอ มียา
น้ำยังอยู่เลยน่ะ
ใช่มียาอะไรครบไปดูขามาให้เอาให้เหรอ
ยากันยุง มาให้
จินนาก็เอามาให้นะทุกคนมียาอะไร
แล้วก็ผ้าห่มอ่ะเอามาให้น้องคุณอยู่เมื่อวานยังเจออยู่เลยนะ
เอ้า
แต่ว่าหายไปไหนไม่รู้ก็
หายไปไหนแล้ววะ
ว่า มีคนเอาไปแล้วมั้ง
คือตรงนี้เรา สงสัยว่าผมไม่รู้ว่าน้องเขาเนี่ยในปักหลักอยู่ที่นี่หรือเปล่านะหรือว่าอาจจะมีที่นอนหลายๆที่ก็ได้นะ
ใช่แบบมาหากินเลยนะพี่ตั๊ก
อาจจะย้ายแบบที่อยู่ไปเรื่อยหรือว่ามาแบบนานๆกลับมาทีอะไรแบบเนี้ยคือผมคิดแบบนี้นะก็คือแบบเราเพิ่งจะเคยเจอแล้วเราครั้งเรามาเราก็เจอบ้างไม่เจอบ้างเนี่ยเราก็เลยคิดแบบนั้นนะ
ใช่ ใช่
ว่า
แต่ว่าน้องสองคนถ้าจะโดนทำร้ายก็ไม่น่าหรอกนะเพราะเอาตัวรอดเก่งนะทั้งสองคนนะ
อุ้ยผมว่าไวนะน้องฉลาดไวแล้วก็ไม่ยอมให้คนแปลกหน้าเข้าใกล้ง่ายๆนะ
ฉลาดนะ ใช่ใช่แต่น้องตัวเล็กเนี่ยเหมือนกันยังไม่รู้เรื่องอะไรมากนะ ตัวเล็กที่ผมเอาไปรักษาแผลบาดแผล
อ๋อคนนั้นผมก็เจอนะแต่ว่าผมยังไม่เคยเข้ามาเจอที่นี่นะ
ใช่
แต่เจอแต่ผมมากับเบสผมเจอเป็นน้องแบบเหมือนรู้เรื่องแล้วนะ แต่ว่า พูดแบบเขาเริ่มรู้เรื่องแต่ว่าพูดภาษาแบบเราไม่ได้นะ
ใช่เป็นคนละภาษากับเราคนละชนเผ่าเราพี่ตั๊ก
อืม ก็คือไม่รู้ว่าเขาพูดภาษาอะไรกันแน่ทุกคน
แต่น้องที่เราเอาไปเนี่ยชนเผ่าคล้ายๆ ชนเผ่าเราเนี่ยแต่ว่าพูดคนละแบบ สำเนียงหรือยังไงบางคำผมก็ฟังออกบางคำผมก็ฟังไม่ออกนะ
อือฮะ
เขาก็เหมือนกัน
เอาไว้ต่อหรือว่าอาจจะ
เดี๋ยวขึ้นไปดูรอบๆก่อนพี่ตั๊กถ้าเกิดเจอแกนะก็อยากจะถามแกว่าแกมีลูกหรือเปล่านะแต่ว่าน้องคนป่าเนี่ย ผมได้ถามไปแล้วนะว่าใช่เขามีพ่อไหม ผมถาม ภาษาเขานะเขาบอกว่าเขามีพ่อนะ
อืม มีพ่อใช่ไหมถามมาเลยใช่ป่ะ
ใช่มีพ่อเขาบอกมีพ่อแต่ว่าไม่รู้ว่าลุงคนนั้นใช่พ่อเขาจริงหรือเปล่า
เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่ confirm
เขาก็ ตอนนั้น มีแบบว่า คิดถึงพ่อนะ แบบซึมๆอยู่ไม่ค่อยพูดค่อยจากับเรานะน้องมอสก็เหมือนกันนะ
อืม มันโจ อู้อู้
โอ้โอ้โอ้
แปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้
คือไม่รู้ว่าเราจะสื่อสารยังไงเราก็แบบ ผมก็สื่อสารแบบนี้ <laughs> ผมไม่รู้ว่า มันแปลว่าอะไรนะ
แต่ก็ ไม่ค่อยทำอะไรที่บ้าน
มีเรื่องรีเฟล็กเลย
อืมใช่ดิ อู้อู้อู้ เหลือแค่มาอาศัยชั่วคราวพี่ตั๊ก
ไม่แน่ทุกคน
แล้วที่เรามาเจอนะเจอเขาลงมาตักน้ำกินใช้ไม่ใช้มือนะใช้ใบไม้แกใช้ใบไม้นะตักน้ำ
แกใช้ใบไม้เหรอ
ใช่แกใช้ใบไม้ตักน้ำเลย
แล้วแกก็พอรู้เรื่องได้อย่างนั้นอ่ะ
ใช่
น่าจะรู้เรื่องอยู่นะอย่างนั้นอ่ะก็คือ
แบบตักน้ำเสร็จแล้วก็มานอนตรงที่นอนเพิงหินนะพี่ตั๊ก
อ๋อเหรอ
นอนพักใหญ่อะแล้วก็เข้าไปถามเขาเขาจะมาทำร้ายเราใช่ไหม ถามอะไรแกแกไม่ตอบเลย
โอ้อันตรายอะ แต่ไม่รู้ว่าแบบแกนี่มีอันตรายหรือเปล่านะมารอบที่แล้วแกได้ทำร้ายอะไรหรือเปล่า
แค่จะเอาไม้ตีเราตอนนั้น
แกมาแล้วตี
ใช่
ไป
ไม่เจอไม่เคยเจอพวกเราหรือเปล่า
แบบนี้เอาของฝากมาให้เขาเนี่ยผม คือเราคุยตั้งนานเราลืมบอกไปนะผมเนี่ยผมจินดาแล้วเอาของฝากมาเลยนะ
ใช่เอาของฝากแกมันจะ
ลื มบอกไปแต่
อยู่ในกระเป๋านะทุกคน
ก็ไม่มีอะไรมากก็คือมีขนมแล้วก็น้ำแค่นั้นเองนะ
ใช่แล้วก็มีนมนะ
ไม่ได้มีอะไรมาก ใช่
พอประทังได้อยู่ทุกคน
คุยตั้งนานลืมบอกไว้เราเอาของมาให้ด้วยนะ
ใช่ เราไม่ได้มาตัวเปล่านะทุกคน
ใช่ คือกะมาดูให้แน่ใจแล้วก็คือกลับมาหาน้องไว้แหละ
ใช่ความตั้งใจเรามีสองอย่างมาหาน้องกับมาหา
อ่า
คน ป้า ตัวดำๆนะ
ใช่
ตัวดำนะ
นี่ทุกคนดูเลยเวลาฝนตกเนี่ยทุกคนแบบ จะเห็นเป็นทางไงนะ คือน้ำไหลแรงมากนะตรงเนี้ยต้องบอกก่อนเวลาฝนตกหน้าฝนเนี่ย
ตอนนี้มันเริ่มหน้าแล้งแล้วพี่ตั๊ก เขาคือหน้าแล้งอะมันก็จะแห้งจะมีเฉพาะช่วงหน้าฝนช่วงปลายเดือน11นะทุกคนเอ้ย ประมาณต้นเดือน11น้ำจะมาแล้ว
โจ
โจ๊ก
วะ อู้อู้อู้
กัว
เราไม่เจอจริงๆว่ะ พวกเราก็
บอกว่าแก มาแค่มาหาน้ำกินเลยประมาณก็ไม่ทราบนะแต่เพราะผมเนี่ยออกไปด้วยพี่ตั๊ก
เอาจริง แล้วไม่รู้เขายังอยู่ที่นี่หรือเปล่าในประเด็น เอาจริงนะผมเนี่ย ต้องบอกว่ายังไงอะ ผมก็ยังไม่มั่นใจว่าแล้วก็ว่าจะเจอเขาหรือเปล่า แล้ว
ไม่เจอก็ไม่ได้ก็ลอง
จินดาข้างหน้าต้องเป็นห้างสมิงใช่ไหม
ถ้าเดินไปข้างหน้า
ใช่ไหมถ้าเข้าไปในป่านะ
มันจะโผล่เข้าไปใช่ใช่
ที่ผมบอกมีหมู่บ้านอยู่อะแต่เรามาที่เรามาเราเดินมาอีกเส้นหนึ่งไง
ใช่ ใช่ตรงเนี้ยมันจะใกล้กว่าพี่ตาเอ้ยมันจะไกลกว่าถ้าเส้นทางเนี้ย
เส้นที่เรามาอีกทางเส้นหนึ่งนะ
ทางเนี้ย แต่ว่าจะปลอดภัยกว่าเส้นเนี้ยแต่ทางนู้นมันจะใกล้กว่าแต่ว่าก็เสี่ยงอันตรายต่อเสือสมิงนะทุกคน
เลยมาแต่ว่า
แต่ว่าวันนี้เราก็พกอาวุธมาคนละเรื่องเลยนะ
มันไม่ใช่ว่าเราเข้าอาณาเขตมาแล้วเหรอ
ไม่รู้พี่ตา แต่มันก็ยังไม่มืดมันไม่น่าออกหากิน
เฮ้ยเสียงเฮ้ยเบา
เวลานี้
ผมได้ยินเสียงบางอย่าง
กระรอก
ไม่ใช่เสียงนกป่ะ
เสียงกระรอก
มันลอกเหรอลอกร้องเนี่ย
จ้ะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
ไม่เป็นล็อกก็น้องพี่ตา
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
จำเสียงสับสนนี่พี่ตา
ไป ว้า มาละ
พี่ตาเตรียมอาวุธมาแล้ว แล้วก็นับเสร็จแล้ว แล้วก็จะไป
ว่าคนตอนนี้เราก็ คือผมไม่รู้ว่าไอ้แม่น้ำเนี่ยเป็นเส้นแบ่งเขตนะคนของจีรันอยู่ คือเราไม่รู้ว่าแม่น้ำเนี่ยเป็นเส้นแบ่งเขตไปนะ
ได้พี่ตา
เขาแบบเป็นแบบแนวยาวเลยไง คือฝั่งนู้นนะเราไปเจอคนน้องคนป่าแต่ว่า ฝั่งนี้น่ะ ฝั่งนี้คือเป็นฝั่งที่เราเนี่ยเคยเจอ เสือสมิงนะก็คือเดินมาอีกไม่ไกลก็คือจะเจอห้างแล้วนะ น้องบอกว่าเราเจอห้าง ทำไมเราจะ ลองเสี่ยงมาดูไหม
จริงพี่ตาแล้วก็เราก็ไม่ได้กลัวแล้วกันแล้วก็พบที่เรา อย่างนี้เรามากันสองคนไม่ได้พาน้องมอสมาด้วยนะ
ใช่ ว่า ฮัลโหล โอ้โอ้โอ้
แฮกกี้แฮกกี้
โอ้โอ้ ท้องฟ้าก็เนี่ยนะ ดูคุยยังไม่ คุยยังมือลองคุยจันเดียว
อ๋อของจำเป็นพี่ตา
ฮะ
จำเป็น
น้ำเต็ม
เป็น ดู จำเป็นเราต้องพี่ตา ความจำเป็นเฉยเลย
ก็โทรศัพท์เราความจำน้อยนะผมเองก็เมื่อกี้ก็เต็มไปรอบนึงละ เต็มบ่อยมากเราต้องแบบลบหลายๆอย่างที่ออกลบได้ ได้ปะ
ต้องลบ
ได้แล้วถ้าไม่เจอจริงเดี๋ยวเราต้องกลับละ เพราะว่าเรา อยู่นานไม่ได้นะ
จะดูจนดึกกันก็ไม่ได้นะ ไปได้กันละ มันจำเต็มแล้วมันจะไป
จิน่า
แล้ว ใช่น้องมอสไหมน้องมอสจะมาได้ไงเนี่ย ใช่ป่ะดูดิ
ใครนะ
น้องมอส
ว่า
ฮะ พี่ตาน้องมาบอกมารับหน่อยที่รับอยู่เลย
ใช่เปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นะระวัง ระวังระวัง เฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
มีไหนวะ
เฮ้ย
น้ำสุดท้ายไปไหน
นี่
ไปไหน
ไปไหนพี่ตั๊ก เฮ้ย
ไม่ไหนแล้ว
พี่ตั๊กน้องมอสเนี่ย
มอส
มอส ว้า
วะ รองเท้าหลุด เฮ้ย ไปจ้ะแล้ว วะ
แปลกมากพี่ตั๊ก ปกติน้องมอสจะไม่มีเราแบบนี้นะ
มอสหายไปไหนอะ ใช่น้องมอสบ้างเมื่อกี้เนี่ย
หรือว่า เดี๋ยวมันแปลงมาแปลงกายมาพี่ตั๊กหรือว่า
คนเมียง
ภาพลวงตาพี่ตั๊ก
ไม่ฟันมันเมื่อกี้เข้าไม่รู้ผมฟันมันหลายทีอยู่
ดูแค่
ตัวอะไรโห
สะดุดมันอันนี้
เลือดเลย ซึ่งก็มันเลือด
หัวแต่วิ่งไปหารีบไปหาน้องไงไม่ได้ดูข้างล่างเลย
เมื่อกี้ใช่ เมื่อกี้มัวแต่ช่วยน้องรีบไปช่วยน้องแต่ว่า มันใช่น้องเหรอวะใช่น้องมอสป่ะ ถ้าเป็นน้องมอสน้องมอสจะหนีเราทำไมอะ
ใช่แต่แปลกมากเลยน้องให้ตัวไวมากเลยนะ
ไปดูดิ
เอาพี่ตั๊ก โดนไปเต็มๆเลยพี่ตั๊ก
จริงนะ เมื่อกี้มันเจออะไรอยู่มัน เมื่อกี้มันเจออยู่มัน มาใส่เหลือลงมา ฮะ มาใส่ไง เมื่อกี้มันเจออะไรอยู่บนต้นไม้มองแบบว่า ผมเจออะไรอยู่หลังต้นไม้นะ ไม่รู้ใช่น้องมอสป่ะนะ ว่า ไม่รู้ไฟ เมื่อกี้มันเห็นเป็นน้องมอสนะ อยู่หลังต้นไม้เมื่อกี้นะว่าเฮ้ยวิ่งวิ่ง
เฮ้ยไป ไป
ไป
จ้าจ้าจ้า มันถอยแล้วพี่ตั๊กมันถอยแล้ว
จีน่าถอยจีน่าถอย นะ ผมไม่ใช่น้องมอสละไม่ใช่ละ
ไปพี่ตั๊กไป
เราถอยก่อนดีกว่าทุกคน เราถอยก่อนนะ เราไม่เจอ เราจะไปทำอะไร ถอยก่อนถอย ไม่ใช่ดู ว่าไม่ใช่น้องมอสละ
แต่น้องมอสคงไม่มาเพราะเรากำชับน้องไว้ดีๆนะ
เราบอกน้องแล้วน้องไม่ต้องมาน้องอยู่บ้านแต่ว่า
น้องเนี่ยน้องเชื่อฟังนะเพราะเรากำชับอย่างหนักเลยนะรอบเนี้ย
ไม่ใช่แล้วจินะ ไม่ใช่ไม่น่าใช่น้องมอสแน่นอนผมกล้าพูดเลย อยู่ถ้าเราก็ถ้าเป็นน้องมอสน้องมอสน่าจะ ไม่หายไปอย่างนั้น
ไม่ใช่น้องมอสให้ไปแบบ
หายไปเลยอะ
ตอนไหนก็ไม่รู้ให้ไปเลยอะ ไปพี่ตั๊ก
เรารีบ ตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยดีว่ะจินนะเรารีบลงเข่าไป หาน้องมอสกันป่ะ
ไปเดี๋ยวไปดูน้องมอส
ไปดูว่าน้องมอสอยู่บ้านป่ะ
ใช่ใช่
ทุกคนโอเคทุกคนก็ถ้าคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนผมจะ
รีบไปหาน้องมอสก่อนนะ
รีบลงข้าวกันทุกคนแล้วก็แบตผมโทรศัพท์ไฟฉายเนี่ย มันอยู่ได้ไม่นานนะเดี๋ยวเราต้องรีบลงเข่าแล้วก็ผม อยากจะเช็คให้แน่ใจว่าน้องมอสเนี่ยยังอยู่ที่บ้านหรือเปล่านะ
ใช่ครับผม
เพราะตอนนี้ผมเป็นห่วงน้องมากไม่รู้น้องจะเป็นอะไรหรือเปล่าตอนนี้น้องอยู่บ้านเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลง เดินทางลงเขากันทุกคน